สวัสดีค่ะ วันนี้รู้ไหมคะว่าอันนี้คืออะไรนะคะ ตัวนี้คือตัวแผ่นสักหลาดชุบน้ำยานะคะ ไว้สำหรับสวมที่ขั้วแบตเตอรี่นะคะ กันขี้เกลือขึ้นเนาะสักหลาดตัวนี้เราจะใส่สวมที่ขั้วแบตเตอรี่นะคะทั้งขั้วบวกหรือขั้วลบนะคะในการช่วยก็คือเวลาที่เราใส่ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยขี้เกลือที่เป็นเกลือของกรดกำมะถันขาวๆนะจะไม่ขึ้นนะอายุการใช้งานของตัวนี้นะส่วนใหญ่เวลาใส่ให้ลูกค้าไปแล้วเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ถึง สอง ปีกว่า สาม ปีกว่าเลยทีเดียวหรือพอๆกับอายุของแบตเตอรี่เลยเหมาะสำหรับรถทุกคันนะโดยเฉพาะรถที่ใช้แบตเตอรี่น้ำนะก็เหมาะทีเดียวเลยที่จะใส่ตัวนี้เข้าไปนะสำหรับท่านใดที่ไม่มีตัวกันขี้เกลือตัวนี้นะสามารถมาถามนะหรือมาซื้อที่ร้านเราได้เลยนะเรามีจำหน่ายให้กับทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ